สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ก็พบกับผมอีกแล้วครับ Dook Arena นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางที่ให้ไปทางหน้าช่องทางด้านของกัมบะโอซาก้านะครับที่เล่นในบ้านตัวเองแท้ๆเนี่ยแต่กลับเปิดบ้านแพ้ไปที่0-1ด้วยกันนะครับแต่ผลงานฟุตบอลในทีวีครอบครัวนะครับในบอลทวีสามไม้ในกลุ่มครอบครัวนั้นก็ยังสดชื่นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเป็นวันที่ 6 เข้าไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่กำลังมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลอยู่ หรือจะได้แนวทางฟุตบอลทวีสามไม้นะครับทางเข้าครอบครัวเนี่ยอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปครับหรือไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย ส่วนวันนี้เองนะครับก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็มีแนวทางมาฝากสมาชิกหน้าช่อง 1 คู่เช่นเดิมนะครับคู่นี้จะเป็นฟุตบอลยูโร 2024 นะครับคู่ระหว่างทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศสจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติไอร์แลนด์นะครับ เจ้าบ้านเนี่ยทัพตาไก่พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งรายการนี้มากๆครับเพราะพวกเขาลงแข่งในรอบแบ่งกลุ่มไป 4 นัดเนี่ยชนะได้ทั้ง 4 นัดรวดเลยนะครับเกมรุกเนี่ยซัดไปทั้งหมด 9 เม็ดด้วยกัน และยังไม่เสียประตูเลยครับอีกด้วยครับขณะที่ทีมเยือนอย่างไอร์แลนด์พวกเขาลงเล่นไป 3 นัดเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับและวันนี้สื่อต่างประเทศเปิดออกมาให้ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 1.75 แบบนี้นะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านดูดีที่สุดนะครับเพราะว่าขุนพลของพวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเยอะเลยครับแกร่งแบบทั่วทุกแผ่นจริงๆเลยครับทุกตำแหน่งด้วยเกมรุกก็เฉียบคมและอันตรายมากๆครับโดยเฉพาะทางด้านของเอ็มบัปเป้นะครับที่ยิงรวมกันไป 4 เม็ดจาก 4 เกมนะครับลงเล่นในการนี้บ่งบอกว่าอัตราการทำงานในเรื่องการถล่มตะข่ายยังคงยอดเยี่ยมครับเกมนี้ครับมั่นใจว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะไล่บทขยี้ทีมเยือนได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนสมาชิกมีความคิดเห็นกันอย่างไรเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยเข้ามากันได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ